ทุกคนครับวันนี้ผม มีอะไรจะมาแจกนะครับ สิ่งที่ผมจะมาแจกก็คือโค้ด ที่เราจะได้ สิบ candy กันนะครับ ซึ่งโค้ดนี้เนี่ยสำคัญต่อบางคน ที่ ต้องการจะซื้อไอ้อันเนี้ยนะ แต่ว่ามันต้องใช้สามสิบ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดกันนะครับ ซึ่งโค้ดในวันนี้เนี่ย สามารถพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับก็คือหน้าตาของโค้ด พอเรากดแล้วเนี่ย ผมก็จะให้ทุกคนดูก่อนนะครับผมจะยังไม่กด โอเค ถ้าเกิดว่าดูเสร็จแล้วผมก็จะกดเลยนะครับ เนาะ เอาละทุกคน อือฮึ นี่นะครับเราก็จะได้สิบ candy แล้วเราก็ต้องเก็บ เดินไปเก็บนะครับ แล้วเราก็จะได้ไปยี่สิบ candy เออสิบสิบสิบ ขอโทษนะครับ ที่ผมบอกข้อมูลผิดไปมันจะได้สิบ candy นะครับ ขอโทษที่ผมบอกข้อมูลไปผิดนะครับ แค่นี้แหละครับ